Hello guys, look at this. Wow, a lot of blueberries in Finland. This is Finnish man. He's picking blueberries. Oh my gosh. Everywhere is full of blueberries. Oho. Every autumn, Finnish forests are full of blueberries, and anyone can pick them, an amount of 150 to 200 million kilos of blueberries are picked every year in Finland. Joka syksyn Suomen metsät ovat täynnä mustikoita ja kuka tahansa voi poimia niitä Suomessa. Poimitaan vuosittain määrä 150-200 miljoonaa kiloa mustikoita. No niin, nyt käytä toi. Oh my gosh. Tosi, tosi paljon. <laughs> Oh, kato, kato. Uhu. Näytä, mä näytä, mä näytä.
Accident.
Oh.
Accident. Okay. No, you see, technique should be
Kato.
Technique should be like this, but this is not good now.
Oho. Mutta anyway, we have very much here. A lot of blueberries.
Tämähän on huono.
Katsotaan. Oh, kaikki. Everywhere is blueberry. Wow. Vielä tänne. Kato, kato. Oh my gosh.
Tai menee muuta paikalle.
Täällä on liian kuiva, ei ne pysy tässä näin.
Teet hitaasti, ettei muuta voi nähdä. ถ้าเฮาจะใจ๊เครื่องมืออันนี้นะเจ้า สำหรับเก็บบลูเบอร์รี่นะเจ้า ก็จะได้เยอะขึ้นกว่าใจ๊มืออี้นะ ผ่อดูเนี่ย เต็มนี่ นักแต๊เนอะ โอ้ อันนี้นี่เก็บกิ๋นเจ้า บ่ได้เก็บขายเจ้า Cada otoño los bosques finlandeses se llenan de arándanos y cualquiera puede recogerlos. Cada año se recolecta en Finlandia una asombrosa cantidad de 150 a 200 millones de kilos de arándanos. โอ้ย ผ่อเต๊อะเจ้า นักแต๊เนอะ ผ่อดู โอ้ ยิ่งฝนตกยิ่งนักนะเจ้าเนี่ย โอ้ นักแต๊เนอะเจ้า Hola, buenos días. Kato, kato, huomenta kaikille. Wow. Everywhere is full of blueberries. นักแต๊เนอะ ผ่อดู แล้วนี่เนื้อที่กว้าง เนื้อที่กว้าง ไปตังใดกะบลูเบอร์รี่เจ้า บ่ฮู้ คือเป๋นป่าแบบอย่างเงี้ย คือเป๋นป่าบ่น่ากลัวเต้าตี้ประเทศไทยเจ้า ประเทศไทยป่ามันจะแบบอันนี้กว่าไงเนาะ อันนี้คือมันเป๋นป่าแบบอย่างเงี้ย มันเป๋นป่าสนน่ะ ต้นบลูเบอร์รี่มันก็จะต้นเตี้ยเลียบดินแบบนี้ เห็นปะ มันตึงเต็มแต๊นี่นะเจ้า อันนี้บ่ได้โม้นะเจ้า ปี๋นึ่งนี่นะ โอ้ tosi paljon, katso. Oh my gosh นักใบนักเหง้า ผ่อดู โอ้ แอปเปิลเก็บบ่ไหวเจ้า <laughs> อันนี้ถ่ายหื้อผ่อเจ้า ก็คือว่ายิ่งตี้ ถ้าใผยิ่งไปป่าแบบตี้ลึก หมายถึงไปป่านี่นะ ได้แน่ๆ เลยเนี่ย ผ่อดูเนี่ย โอ้ย อันนี้ของแอปเปิลคือเป๋นพื้นที่ส่วนตั๋วเจ้า บ้านพักตากอากาศ ฉะนั้นก็คือ หลายไร่ <laughs> ถ้าใผขยันนี่นะ โอ้ ตึงเก็บได้ขนาด สุมาเต๊อะเจ้านี่ อันตี๋นเหยียบไปพ่องก็มีอะ โอ้ ใส่รองเท้าบูทเจ้า นี่ นี่ เห็นเปล่า รองเท้าบูท เก็บตวยเครื่องก็ได้นะ นี่ พอเก็บมาได้อย่างเงี้ย เอาไว้กิ๋นนิดๆ หน่อยๆ นี่ เม็ดมันจะเป๋นอย่างเงี้ย กิ๋นนิดๆ หน่อยๆ บ่เยียะขายเจ้า เยียะบ่ไหวเจ้า กิ๋นเฉพาะภายในครอบครัวเจ้า มันนักล้ำเนี่ย เนี่ยถึงบอกไงว่า คนตี้เป๋น ใจ๊ชีวิตอยู่เมืองนอกนี่นะ ปะดู สังเกตดีๆ นะนี่ สีม่วงๆ นี่แม่นตึงนั้นนะเจ้า แล้วเป๋นยิ่ง ถ้าเป๋นยิ่งพื้นที่แบบส่วนตั๋วจะนี่นี่นะ คนก็จะบ่กล้าเข้ามาเก็บอยู่แล้ว เข้าใจ๋ก่อ เพราะมันเป๋นพื้นที่แบบบ้านพักตากอากาศนี่นะ แต่ถ้าเป๋นป่าแบบบ่มีเจ้าของ บ่มีอะหยังอี้นะ ผ่อดูนี่ แม่นตึงนั้นนี่ ถ้าบ่เป๋นป่าแบบบ่มีเจ้าของ บ่มีอะหยังนี่นะ คนตึงเก็บไปแบบบ่ต้องเสียกั๋ว เปิ้นฮ้องหยัง บ่ต้องหวาดผะแวง หวาดระวังอะหยังอี้แน่ โอ้ ผ่อดูนี่ ขลึบนี่ ผ่อดู นี่แม่นตึงนั้นนะเจ้า นี่บ่ได้โม้นะเจ้า ปี๋นึ่งได้เป๋น 150 จ๋นเถิง 200 ล้านกิโลว่ะ โอ้ พระเจ้าประเทศนี่ นี่มันคือเข้าใจ๋แล้วว่าทำไมอิด โอ้ย เจ็บแอว หอก้ม ผ่อดู ต้องก้มส่องเจ้า ผ่อดูนี่ แม่นหมดนะเจ้านี่นะ คือมันเม็ดเล็กก็จริง แต่ว่าคนตี้ร่างก๋ายแข็งแรงขยันนี่นะ โอ้ ผ่อดู ผ่อดู โอ้ อู้ แถมซ้ำฮ้าย ผ่อดู พยายามจะถ่ายจะได้ ยิ่งฝนตกยิ่งออกเยอะนะเจ้า Gracias por la espero que disfrutes este video. No olvides hacer clic en me gusta, comparte y suscribirte. No te pierdas el futuro video. Gracias y buena suerte, buena vida, buena salud. Nos vemos. Adiós. โอ้ Thank you very much for watching and don't forget to click like, share and subscribe. You are not miss any future video. Thank you very much, you guys. Good luck, good life, good health. Bye bye, see you later. ขอบคุณนะเจ้า อย่าลืมกดไลก์กดแชร์หื้อจิมเน่อเจ้าเน่อ กดซับสไครบ์ตวยเน่อ ยังไงกะ เดี๋ยวจะปาไปส่องเรื่อยๆ นะ นี่ นี่ แค่นี้นะเจ้า รักษาสุขภาพ ร่ำรวย ใผมาเก็บเบอร์รี่ ขอหื้อได้นักๆ เน่อ ร่ำรวยเงินทองกู้ค่ำกู้คนเจ้า โจคดีนะเจ้า ยังไงจะถ่ายไว้หื้อดูแถมใหม่ โจคดีร่ำรวย เฮงๆ รวยๆ อย่าเจ็บอย่าจ๋นเจ้า กุด โชคดีเจ้า บายบายเน่อเจ้า สวัสดีเจ้า กู้โขกู้คนเน่อ ป้อแม่ปี้น้องตังหลาย